ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพารากอน
หูแบงค์ด้วยดิมีแสง
ซึ่งแต่เราดึงอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello everyone.
นี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
จอยด้วย
เดี๋ยวจะได้แชร์ Hello.
หน้าแบงค์
Hi
Hi.
Hello สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนดี
นี่คนนี้ด้วย อยู่
เวลานี้คนยังไม่ได้ไอจีกันเหรอ บอสหล่อมากๆเฮ้ยขอบคุณครับ
นั่นไง
เออกำลังจะไปเล่นเกมเลย Hi สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งไปงานอะไรมาพี่แบงค์พูดสิ
งานเขาเรียกว่าบาแกต pop-up ครับของ Fendi
อ่า
ใช่
ซึ่งคนที่มากับเราในวันนี้ก็คือ โอ้
เมื่อคืนเมื่อคืนเราเจอกันแล้วรอบหนึ่งแต่วันนี้มาในเวอร์ชั่นแบบสมบูรณ์แบบ
อ่า <laughs> แต่ชุด
เมื่อคืนพี่แก๊ปบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้เลย
เออเมื่อคืนไม่ได้เลย
แต่เมื่อคืนเราใส่ฟิลเตอร์แล้ว
เออ
เมื่อคืนเราใส่ฟิลเตอร์แล้ว
แต่ชุดคุณแรงเหมือนกันนะฮะ
แต่ชุดเราเป็นสีนีออนไง
<laughs>
ใช
สีเดียวเข้ากับ
่
pop-up วันนี้
ก็เดี๋ยวเราลงรูปพรุ่งนี้เนาะ
ลงรูปพรุ่งนี้ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารูปมาอวดนะครับ ว่าวันนี้เราไปไหนมาบ้าง บางคนอาจจะไม่ได้มาเจอพวกเราวันนี้
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้แบบน้องก็ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะตอนที่ว่าไปไปไหนคนมันมันวุ่นวายไปนิดนึงเนาะคนคนมันเยอะเป็นมาก
ใช่ไม่ได้ไลฟ์ เยอะมาก ใช่ ฮัลโหล
เวลานี้คนไม่ค่อยเล่นไอจีกัน
เออหรือมันเป็นมัน
ยังไม่เลิกงาน
มันเป็นช่วงเวลาคนมันไม่ได้เลิกงานปะ
อืม ฮัลโหล มันมันกว้างสุดได้แค่นี้ใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
เอาดีนะวันนี้หน้าเราดีมากนะเนี่ย
ตายแล้วน่าน่าจะพอไปพอไปกับพวกเธอสองคนได้อยู่นะ
<laughs>
เออไหนลอง
<laughs>
เออ
แล้วรู้สึกเป็นรู้สึกเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
อ่ะ วันนี้เหรอครับ
อืม
วันนี้รู้สึกว่าเอาจริงๆเป็นคือคือเป็นอีเวนต์แฟชั่นแรกๆที่ออกกับมอสแล้วก็แล้วก็เป็น เอ่อครั้งแรก ๆ ที่มีแฟนคลับมาด้วย
อือหือ
แล้วก็เป็นครั้งแรก ๆ ที่มากับกูรูแบบพี่แก๊ป
โหขอบคุณครับ
คือเวลาเราไปงานงานแฟชั่นบางงานอ่ะบางทีเราไม่ได้รู้ประวัติเขาบางทีเวลาเขาเชิญมาเราก็ไปเพื่อแสดงความยินดีแต่บางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าเราไปแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะแต่พอพี่แก๊ปมาพี่แก๊ปอธิบายมันเลยทำให้เราอินมากขึ้น
อือหือ ใช่ไหมรู้สึกอินกับเฟนดิมากขึ้นไหมวันนี้
เออินอินทำให้รู้แล้วอ๋อโอเค Fendi Fendi คืออะไร
เฟนดิคืออะไร
แต่เราไม่ได้มาอีเวนต์อย่างเดียว เราอยากจะฝากไว้เลย เราสามคนนะครับทำคลิปลง YouTube ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวจะมาโปรโมทอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวจะมาโปรโมทรอบก็เป็นคลิปที่เรานั่งเมาส์สัพเพเหระเป็นวันหนึ่งเนาะ
ใช
เราตั้งชื่อตอนได้แล้วใช่ป่ะล่ะตอนแรกตอนเราชื่อ
่
One Day with Gap แก๊ปแบงค์มอส
แก๊ปแบงค์มอสอ่ะ
แก๊ปแบงค์มอส
One Day with Gap
แก๊ปแบงค์มอส
X Moss Bank
X มอสแบงค์เออ
อะไรแบบนี้ Hello hello everyone
Hello everyone. Today we are at Siam Paragon. We go to we went to Fendi event, the anniversary of the Baguette Bag twenty-five anniversary.
Yes Yeah
สังเกตแค่พี่มอ ส
Speak English please
Uh, yeah, we are at Siam Paragon now. Mm-hmm.
โอ้ Hi from Russia
Say hi.
Hello
นะแฟนเขาทัก <laughs> Say hi from Russia.
ฮัลโหล
Hello โอ
จริงๆวันนี้เป็น้เป็นคลิปที่ดีมากนะที่เราทำเนาะ
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนไปดูเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ใช่แล้ว
วันนี้น่ารักอ่ะ จะบอกว่าวันนี้วันนี้น่ารักแต่ละคนน่ารักมากพี่แก๊ปไหนดูหน้าพี่แก๊ปหน่อยสิ
สวัสดีครับ
เออผมเขาวิงวิงนะวันเนี้ย
ใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าช่างผมบอกว่าอะไรนะ
แอะแอะ
ใส่ผมให้วิงวิงเพราะว่าเห็นมอส
เห็นแบงค์เห็นแบงค์
วันแพรไอ้แบงค์แบงค์วันแพรที่ใส่วิงวิงใช่ไหมก็เลยแบบทำทำวิงวิงตาม
ใช่
ทรงผมนี้ผมได้มาจากใครรู้ไหมพี่ inspiration จากพี่แจ็คสัน
แจ็คสันเหรอ
แจ็คสันเหรอ
พี่พี่เรียกทรงบูเบอรีน
ตรงวูล์ฟเรีน
จริงไหม
บูเบอรีน
พอไปได้อยู่ไหมเนี่ย
ได้สิ
ตรงเนี้ย
ได้ Today Bank is so cute thank you Thank you
หนูแบงค์สวยจังเลยลูก
อ่า
อยู่ไหนคะอยู่สยาม พารากอนครับผม
Hello from Cambodia Hello
Cambodia เขาพูด say hi ไงล่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย English
แต่ดูเหอะ
only
อืมตอนนี้พวกเราเพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับทุกคน
ให้เหลว
บาบูไฮฟิลิปปินส์
เขาบอกว่าการแจ้งเตือนไอจีไม่ค่อยเด้ง
เอาเหรออ๋อคนก็เลยเข้ามาดู พันสี่ใช่ไหม
ไม่ค่อยเยอะ
อาจจะเป็นเออแต่ช่วงเนี้ยไอจีเหมือนเขาปรับระบบใหม่อย่างอย่างผมอ่ะ เขาเรียกว่าแบบคนคนฟอหายไปเยอะมากเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าเหมือนเขาปรับระบบให้คนที่เป็นบอทอะบอทอะ
ปรับระบบใหม่ หายไปหมด
หายไปหมดเลย
รู้ไหมแล้วคนฟอลไอจีผมหายไปห้าพัน
หรอ เออ
ดีที่มันเด้งกลับมา
ในลอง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 จอยกันดูสิ มันก็ไม่ได้ขึ้นสอง accept อ้าวมันก็ขึ้นเป็นสองมันก็ขึ้นเป็นสองกล้องอะเนาะถ้าเราปิดกล้องได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าต้องปิดเสียง
ต้องปิดเสียงใช่ไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหมครับ
มีใครได้ยินเสียงเราไหม
มันก็จะเอามันเด้งสองกล้อง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ผมมีคนถามวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลย Uh, today I uh,
เสียงมันดูปี๊ ดๆอะ
go go to
เอา
you can hear me?
เดี๋ยวได้ดูมุมข้างไงเอากล้องนี้ดูมุมข้าง
อ๋อเขาบอกมันหอน เขาบอกมันหอน
นี่ไงกล้องนี้ดูมุมข้าง จะมีคน เป็นแฟนคลับแฟชั่นที่ติดตามมาทักอยู่
น่ากินมากวันเนี้ย เรียนแบบ
นี่ดูมุมข้างนะกล้องนี้ดูมุมข้าง
จะบอกว่าใคร จะบอกว่าใครอยากเขาเรียกว่าซื้อ